เตรียมรับฝนชุดใหม่ไทยตอนบนและภาคใต้มีโอกาสเจอฝนตกหนักพร้อมต้อนรับมวลอากาศเย็นระลอกใหม่อุณหภูมิลดฮวบอากาศหนาวเย็นปากสั่นกลางเดือนนี้ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 วันนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกลางเดือนธันวาคม ซึ่งจากการอัปเดตโมเดลล่าสุดพบว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมซึ่งอาจทำให้ในช่วงแรกเกิดแนวปะทะอากาศเกิดเป็นฝนฟ้าคะนองบางแห่งก่อนที่จะเจอกับอากาศหนาวเย็นลงซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นในช่วงไหนสาเหตุปัจจัยใดที่เข้ามาส่งผลกระทบกันบ้างและในวันนี้พื้นที่ใดต้องรับมือกับฝนตกหนักไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF ประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าวันนี้ 6 ธันวาคม 2568 บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา และภูเก็ตส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก แต่ยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้า ทั้งนี้เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ทำให้มีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางภาคตะวันออกอ่าวไทยและภาคใต้ เมื่อดูโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณแถบชายฝั่งด้านทิศตะวันออกของภาคใต้เริ่มมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง จากนั้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นปกคลุมในบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างเป็นส่วนใหญ่สำหรับบริเวณประเทศไทยตอนบนวันนี้จะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกจากนั้นในช่วงวันที่ 7 ถึง 11 ธันวาคมจะมีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางจากประเทศจีนอีกระลอกแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ซึ่งจะทำให้อุณหภูมิปรับขยับลดลงได้อีก 1-3 องศาเซลเซียส ลมหนาวจะพัดแรงขึ้นตลอดทั้งวัน สำหรับภาคใต้การกระจายตัวของฝนจะลดลง มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบางแห่ง หลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อยในช่วงวันที่ 12-13 ธันวาคม ส่งผลทำให้ความชื้นที่อยู่ในทะเลจะเข้าปกคลุมจากอิทธิพลของลมตะวันออกที่พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จากนั้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำเป็นช่วงที่การกระจายตัวของฝนเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จากการปะทะอากาศ ซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าเริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนอีกระลอกที่จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและสปป.ลาวก่อนในช่วงแรก จากนั้นจะแผ่ลึกเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ 13-14 ธันวาคม อาจส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น โดยจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งในระยะแรก ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีฟ้า สีเหลือง และสีแดง กระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมในทุกภาค ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 14 ธันวาคม หลังจากนั้นการกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลงในขณะที่อุณหภูมิจะปรับขยับลดลง บริเวณประเทศไทยตอนบน ทั้งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดว่าอุณหภูมิจะลดลง 4-7 องศาเซลเซียส กับมีลมหนาวพัดแรง ส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียส ลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวันเช่นกัน ทำให้สภาพอากาศโดยทั่วไปมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ให้พ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบอากาศหนาวเย็นเตรียมจัดทริปท่องเที่ยวหลังจากวันที่ 14 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ ในขณะเดียวกันในช่วงดังกล่าวบริเวณภาคใต้จะกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้นและต้องเผชิญฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่แผ่เข้ามาจะดันทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน อ่าวไทยและภาคใต้ ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง บางพื้นที่อาจมีฝนตกหนักมาก เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง เตรียมตัวรับมือ ป้องกันผลกระทบและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น โดยบริเวณภาคใต้คาดว่าต้องเผชิญกับฝนตกต่อเนื่อง 4-5 วันเลยทีเดียว แต่โมเดลยังอยู่ระยะไกลนะคะ อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านรับทราบไว้เพื่อเป็นแนวทาง และติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิด หากมีเหตุปัจจัยอื่นใดเข้ามาส่งผลกระทบทำให้สภาพอากาศในบ้านเราเปลี่ยนแปลงแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปสำหรับบริเวณประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศหนาวเย็นแบบต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงวันที่ 20 ธันวาคมเลยทีเดียวสภาพอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพนอกจากนี้ในช่วงที่มีสภาพอากาศแห้งและลมแรงเฝ้าระวังอัคคีภัยที่อาจลุกลามได้ง่ายเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ